ก็จะมาแกงป่าทอดมันอีกครั้งนะคะอันนี้เป็นรสแซ่บกว่าเก่านะคะ เห็นไหมคะ เครื่องปรุงรสนะคะ นี่นะคะ พริกแกงนะคะ เราทำให้เรียบร้อยแล้วนะคะเราใส่เครื่องปรุงไปเลยนะคะ แล้วก็นี่ก็ทอดมันนะคะ ทอดมันนี่เราก็เอาไป ลงในน้ำนะคะ แล้วก็พอเขาลอยขึ้นมาเราก็ตักนะคะ ตักนะคะ แกงป่าทอดมันนะคะ อันนี้จะมีใบนะคะ ใบยี่หร่านะคะ กับใบกะเพรานะคะ แล้วก็ใบ ใส่3อย่างนะคะ ใบโหระพาด้วยแบบแซ่บเลยนะคะ อันนี้มีกระชายนะคะพริกนะคะ แล้วก็เครื่องเทศนะคะ แบบ แซ่บเลยไหมแบบพูดไม่ถูกเลยนะคะ ลิ้นพันกันเลยนะคะ ค่ะ แล้วนี่ก็เป็นนะคะ หน่อไม้กับรวมผักเลยนะคะ มีหน่อไม้นะคะ มีถั่วมะเขือแล้วก็เหลือ 2-3 ใบแล้วเอามาใส่รวมกันไปเลยนะคะ เครื่องปรุงรสนะคะ เราเอากระทะตั้งนะคะ แล้วก็เราจะใส่นี่นะคะ อันนี้หอมหมดแล้วนะคะ เราก็ผัดด้วยทอดมันที่เราเอาไปนะคะ ต้มลงมานะคะ แล้วเราก็ไปใส่แล้วก็เอาน้ำเติมนะคะ เราไม่ใส่กะทินะคะ แล้วก็ใส่น้ำปลานี่ค่ะ เครื่องปรุงรสใส่ในนี้ทีเดียวจบเลยนะคะ ไม่ต้องอะไรหลายๆอย่างนะคะ ไปทำกันได้เลยนะคะ เดี๋ยวเสร็จแล้วให้ดูเลยนะคะ ไปด้วยกันจ้า ค่ะเสร็จแล้วนะคะ เดือดแล้วเราใส่ผักอีกนะคะ อันนี้เป็นทอดมันนะคะ แกงป่าทอดมันนะคะ นี่นะคะ เดือดแล้วนะคะ รสกลมๆนะคะ แล้วก็ใส่ผักนี่ไปเยอะๆเลยค่ะ นี่นะคะลงไปนะคะ พอ ไปปุ๊บนะเขาก็เหลือนิดเดียว นี่ค่ะ กินกับขนมจีนก็ได้นะคะ ถึงเครื่องเลยนะคะ ถึงเครื่องเลย ค่ะ นี่ค่ะกลิ่นหอมมากเลยนะคะ ใส่ใบยี่หร่าไปด้วยค่ะ มันจะมีกลิ่นแรงเลยนะคะ ชวนกินเลยค่ะ ให้หิวข้าวไป นี่นะคะ น่าทานไม่หยอกเลยนะเนี่ย รสกลมๆนะคะ ไม่ต้องมีอะไรมากนะคะ นี่ค่ะเนื้อปลาทอดมันนะคะ นี่ค่ะ ตักเสิร์ฟแบบนี้นะคะ ใส่นี่เลยค่ะ มันจะควันมันขึ้นหน่อยนะคะ จะ ต้องยกสูงๆนะคะ นี่นะคะ เต็มที่เลยนะคะ เต็มที่เลยจ้ะ ใบเราใส่ใบเต็มที่นะคะ เพื่อที่จะ ให้รสชาติเขาดีขึ้นนะคะ ให้มีกลิ่นหอมชวนกินชวนทานเลยนะคะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะนี่นะคะ นี่เห็นไหมคะ หอมกรุ่นนะคะ เราก็ตักพริกนะคะ พร้อมเสิร์ฟพร้อมเสิร์ฟนะคะ พริกโรยไปตรงนี้นิดนึงนะคะ นี่นะคะเสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็ขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะคะ ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่าน ที่รับชมคลิปนี้มีความสุขนะคะบ๊ายบายไปแล้วค่ะไว้เจอกันคลิปต่อไปปีใหม่นี้ขอให้สุขภาพแข็งแรงกันนะคะ บุญรักษาพระคุ้มครองสาธุค่ะ